ได้เห็นเบื้องหน้าความอลังการของงานดวงใจเทวพรหม Debut Night ไปแล้ว แต่เบื้องหลังก็น่าสนใจไม่แพ้กัน พี่สายฝนจะพาไปชมกันในช่วง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของงานดวงใจเทวพรหม Debut Night เปิดตัว 10 นักแสดงที่มารับบทเป็นพระนาง ในละครชุดดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพกันไปแล้วนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นเวทีเหล่านักแสดงหนุ่มๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นน้องใหม่เกือบทั้งหมด มีวิธีเตรียมตัวรับกับความตื่นเต้นกันยังไงบ้าง จะพาไปขยี้กันถึงห้องแต่งตัวเลยละค่ะ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทศไมรอนนะครับผมจากเรื่องใจพิสุทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมไมค์กี้ไมค์นะครับจากเรื่องขวัญฤทัยครับ
มีวิธีในการรับมือกับความตื่นเต้นยังไงบ้างคะเทศก่อนค่ะ
หลักๆก็คือการซ้อมครับ เราซ้อมมาหนักมากๆเลยครับ เมื่อคืนก็เสร็จประมาณเกือบเที่ยงคืนเลยครับผมก็ซ้อมมาหนัก เราต้องมีสมาธิครับ แล้วในสุดท้ายก็ต้องพยายามทำให้ได้ให้ดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดว่ามองด้านความตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นมากจริงๆครับผมแต่ว่าผมก็มีความสุขมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับแบบทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็ถ้ามองเรื่องความกังวลผมไม่ได้มองถึงจุดนั้นเลยเพราะว่า พี่ๆทีมงานทุกคนเขาแบบมืออาชีพมาก
คนนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเป็นดาวรุ่งนะคะ
โอ้ครับผม
พีค่ะ
สวัสดีครับผมกรณ์ทัพพีครับจากดุจอัปสรครับถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับแล้วก็วิธีการแก้ก็คือพูดไปเรื่อยครับแล้วก็เล่นตลกไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยครับคุยไปคุยกับพี่ฝนคุยกับทุกคนครับคุยกับตากล้องทุกคนเลยครับผม
ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนค่ะเก้านพเก้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเก้านพเก้านะครับ จากละครเรื่องพรชีวันนะครับ โอ้โห วิธีรับมือกับความตื่นเต้นล่ะฮะ ก็คือตื่นเต้นไปเลยฮะ ตื่นเต้นไปเลยจริงๆฮะผม เพราะว่าผมเป็นคนเนี่ยที่ชอบตื่นกล้องตื่นเวทีมากเวลาเรารับมืออย่างเงี้ยเราก็แบบว่าตื่นเต้นไปเลย แล้วก็ใช้ในความตื่นเต้นเนี่ยออกมาให้มันแบบสดใสร่าเริงมากที่สุด
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับหนุ่มฮอตนะคะกลัฟ คณาวุฒิค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับ จากเรื่องลออจันทร์ครับผม เอาจริง ๆ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนะครับ แค่ ขยันซ้อมครับผม ก็คือพอเราขยันซ้อมเงี้ย พอเราเริ่มแม่นท่าหรือว่าต้องมีโชว์อะไรบนเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ยครับผม พอขึ้นเวทีไปเราก็จะรู้สึกไม่ตื่นเต้นเอง แล้วก็ทำหน้างานให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับผม
ไหนดูซิตื่นเต้นมือสั่นหรือเปล่า
ไม่ค่อยตื่นเต้นครับ ปกติมากครับผม
น้องๆตื่นเต้นนะแค่มือสั่น แต่พี่ฝนตอนนี้ใจสั่นไปหมดแล้วค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง